หนุ่มลืมของไว้ตอนกดเงินแต่ไม่กล้ามาเอาคืนตำรวจประกาศตามหาหนุ่มลืมของหลังมากดเงินที่ตู้ ATM วันที่ สิบหก กันยายน สองห้าหกสี่ สำนักข่าวการรายงานว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจทองผาภูมิจังหวัดกาญจนบุรีกำลังเร่งล่าตัวหนุ่มรายหนึ่งที่มากดเงินที่ตู้ ATM แต่เกิดลืมถุงยาบ้าไว้ที่ตู้ดังกล่าวพร้อมฝากไปยังเจ้าของยาบ้าของใครลืมไว้ให้ไปรับคืนได้ที่ตำรวจทองผาภูมิ โดยเรื่องนี้สืบเนื่องจากนางเทศนามดีอายุ สามสิบห้า ปีแม่ค้าขายก๋วยเตี๋ยวในตลาดสดเทศบาลตำบลทองผาภูมิเปิดเผยว่าช่วงบ่ายสามโมงครึ่งวันที่ สิบสาม กันยายนที่ผ่านมาตนไปทำธุรกรรมที่ตู้ ATM ธนาคารกรุงไทยแล้วไปเห็นถุงสีฟ้าสงสัยเลยเปิดดูพบเป็นยาบ้าจึงแจ้งรปภ.ธนาคารและตำรวจสภ.ทองผาภูมิตนตกใจมากไม่คิดว่าจะมีใครลืมหรือทำตกหล่นไว้ ด้านนายธนพลรปภ.ธนาคารได้รับแจ้งว่าเจอยาบ้าอยู่บนตู้ ATM ตู้ขวาสุดจึงเดินมาดูพบยาบ้าจำนวน ห้าสิบ เม็ดหล่นออกจากถุงสีฟ้ายาบ้าวางกองอยู่บนหลังตู้ ATM จึงแจ้งตำรวจให้มาตรวจสอบ ต่อมาตำรวจสภ.ทองผาภูมิมาตรวจสอบกล้องวงจรปิดที่ธนาคารกรุงไทยและเทศบาลตำบลทองผาภูมิพบว่าเวลา หกนาฬิกาห้าสิบเอ็ดนาทีช่วงเช้าวันที่ สิบสาม กันยายนมีวัยรุ่นชายคนหนึ่งสวมเสื้อคลุมกางเกงขาสั้นรองเท้าแตะและสวมหน้ากากอนามัยมากดเงินที่ตู้ ATM ดังกล่าวซึ่งมีจังหวะที่ควักโทรศัพท์มือถือออกมาแล้วทำยาบ้าหล่นไว้โดยไม่รู้ตัวโดยวัยรุ่นคนดังกล่าวขี่รถจักรยานยนต์ ฮอนด้า เวฟสีแดงทะเบียน หนึ่งกไก่จจาน หนึ่งศูนย์แปดสอง ฉะเชิงเทราโดยมีเพื่อนอีกคนหนึ่งนั่งรออยู่ที่รถจักรยานยนต์จากนั้นก็พากันขี่รถออกไป ต่อมามีผู้ใช้บริการ ATM คนหนึ่งเจอถุงยาบ้าหล่นอยู่จึงหยิบถุงมาวางไว้บนตู้ ATM กระทั่งแม่ค้าก๋วยเตี๋ยวมาเจอแล้วแจ้งตำรวจซึ่งทางตำรวจจะรวบรวมหลักฐานและออกหมายจับผู้ครอบครองยาเสพติดเพื่อดำเนินคดีต่อไป ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากสยามนิว